สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ แล้ววันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมสิงโตน้ำเงินคราม เชลซี กับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตอนนี้ สนับสนุนโดยกองทัพอะไหล่ยนต์นำเข้าและจำหน่ายเครื่องยนต์อะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า สี่ สอง และ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ สี่ สาม สาม ห้า และ ไลน์ ไอ ดี แอท เค ที เอ ห้า หก เข้ามาแล้วเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อยครับ เชลซีกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นณเวลานี้ครับ ก็ต้องบอกว่าเกม หนึ่ง เกมเกมนี้ครับที่เจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันบอกอะไรได้มากกว่าสกอร์ บางครั้งฟุตบอลก็ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดผ่านตัวเลขครับ แต่บอกผ่านความนิ่งของทีมในสถานการณ์ต่างๆ เกมที่เอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์สามประตูต่อหนึ่งอาจจะไม่ใช่เกมที่สมบูรณ์แบบ ไม่สามารถเก็บคลีนชีทซึ่งจริงๆก็เก็บไม่ได้มา ห้า เกมแล้วครับในทุกรายการ ครึ่งหลังก็ไม่สามารถที่จะครองเกมแบบเบ็ดเสร็จได้ แต่ถ้ามองลึกลงไป เกมนี้กำลังบ่งบอกบางอย่างเกี่ยวกับเชลซีชุดนี้ เชลซีที่กำลังเปลี่ยนบุคลิกของทีมมากกว่าระบบในกระดาษแผนผังของโค้ช ภายใต้การคุมทีมของเลียมโรซีเนียร์ครับ สิ่งที่เห็นชัดเจนเรื่อยๆนั่นก็คือทีมเริ่มรู้แล้วว่าจะต้องเล่นยังไงในจังหวะไหน ต้องเร่งเมื่อไหร่ ควรผ่อนณเวลาใดและที่สำคัญที่สุดทีมต้องไม่แตกตื่นเมื่อเกมเกิดปัญหาที่ไม่เป็นใจ เชลซีไม่ได้ชนะเพราะว่าคู่แข่งพลาดอย่างเดียวครับ แต่เป็นการที่ทีมนั้นเริ่มจัดการเกมได้ดีขึ้นกว่าเดิม เชลซีชุดนี้ยังเป็นระบบที่ใกล้เคียงกันแต่เปลี่ยนทัศนคติในการเล่นครับ โรซิเนียไม่ได้เข้ามารื้อแท็กติก โครงสร้างพื้นฐานยังคล้ายวิธีการเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือวิธีคิดในสนาม ไม่ได้เล่นเพื่อเร่งเกมตลอด เก้าสิบ นาที แต่เลือกที่จะบีบเรื่องที่จะ pressing เป็นช่วงๆ โดยเฉพาะในช่วงเวลาต้นเกมที่ต้องการสร้างความได้เปรียบให้เร็วที่สุดครับ ในเกมกับวูล์ฟแฮมป์ตันก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนที่เชลซีนั้นเร่งตั้งแต่นาทีแรก pressing สูงพาบอลขึ้นหน้าอย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือเกมรุกครับ ไม่ได้พึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะล้วนๆอีกต่อไป แต่ว่าเล่นกันเป็นทีม โอเค เกมนี้โคล พาลเมอร์อาจจะยิงแฮตทริกครับ ถ้ามองแต่ชื่อผู้ทำประตูเราอาจจะพลาดที่จะเห็นบทบาทหรือภาพรวมที่ชัดเจนของทั้งทีม สองประตูแรกมาจากระบบที่สร้างสถานการณ์กดดันจนแนวรับของคู่แข่งนั้นพลาดเอง มันอาจจะมองได้ว่ากองหลังของวูล์ฟแฮมป์ตันนั้นโฉงฉาง แต่ว่ามันก็มาจากการบีบการกดดันการ pressing เข้าใส่ การเข้าทำเร็ว ส่วนหนึ่งคือความผิดพลาดของกองหลังวูฟครับ แต่มันไม่ได้มาจากความเลินเล่อของพวกเขาเพียงอย่างเดียว มันมาจากการเล่นเกมบุก เกมรุกอันดุดันของเชลซีด้วย ส่วนประตูที่สามก็ยิ่งชัดเจนเป็นทีมเวิร์กต่อกันมาจากข้างหลังเลยครับ แล้วก็เป็นคูคูเรย่าที่เปิดให้โคพาลเมอร์สังหารเข้าไป เฉียบขาดเฉียบคมมาก นี่คือสัญญาณที่เริ่มส่งให้เราเห็นแล้วครับว่าเชลซีนั้นสร้างโอกาสจากโครงสร้าง ไม่ได้เล่นเพื่อรอจังหวะ ไม่ได้เล่นแบบ transition เพียงอย่างเดียว แต่ผลมันคือเล่นร่วมกันทั้งทีม ผลระยะยาวแบบนี้ข้อดีคือวันไหนต่อให้พาลเมอร์ไม่ยิง แต่ถ้ายังเล่นกันได้แบบเดิมเชลซีจะมีวิธีการเข้าทำที่ดูหลากหลายมากขึ้น สุดท้ายแล้ววันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าโคพาลเมอร์นั้นคือพระเอกคือฮีโร่ของทีม เกิดจากการเปลี่ยนบทบาท และเปลี่ยนแค่โคพาลเมอร์คนเดียวมันเปลี่ยนทั้งทีมเลยครับ สิ่งที่โรซิเนียทำก็คือการจัดตำแหน่งพาลเมอร์ใหม่ ไม่ใช่ให้เป็นแบบตัวกว้างสักทีเดียว ไม่ได้ให้เป็น playmaker สักทีเดียว แต่เล่นเหมือนกองหน้าต่ำแบบมีอิสระนะ ไม่ได้ยืนทางกว้าง ไม่ได้ยืนสร้างสรรค์เกม แต่เล่นแบบมีอิสระ แล้วพอเล่นแบบมีอิสระเขาดูเฉิดฉายมากขึ้น การอยู่ใกล้กรอบเขตโทษก็สร้างอันตรายให้กับคู่แข่งได้เร็วขึ้น ตัดสินใจเร็วอยู่แล้วครับ ที่สังเกตได้คือไม่ต้องถอยลึก ไม่ต้องสูญเสียพลังงานในการเล่นเกมรับมากเกินไป ความหมายของตรงนี้ก็คือทำให้เชลซีนั้นดูมีศูนย์กลางที่ชัดเจนครับ ดูจับทางยากมากขึ้น ส่วนเกมในแดนกลางเริ่มทำหน้าที่การคุมเกมได้แบบเบ็ดเสร็จ อังเดรซานโตส มอยเซสไกเซโดเล่นเกมรับไปเลย แล้วตัวของเอ็นโซ่ เฟร์นานเดซครับ เป็นตัวที่บุกขึ้นไปข้างหน้า เป็นเหมือนเบอร์สิบเลยแหละครับ เป็นคนที่คุมจังหวะหน้าที่สำคัญมาก รู้ว่าจังหวะไหนต้องเร่งจังหวะไหนต้องพัก ช่วยให้คนอื่นที่เล่นอยู่รอบข้างครับ นิ่งมากขึ้น เป็นศูนย์รวมของการเล่นเกมรุกไปแล้วครับ ตอนนี้สำหรับเอ็นโซ่ เฟร์นานเดซแล้วทำได้ดีมาก อีกหนึ่งเรื่องครับ เชลซีอาจจะยังเสียประตูอยู่ แต่เสียประตูแล้วไม่เสียทรงครับ การเสียประตูจากลูกตั้งเตะก็ยังคงน่าหวาดหวั่นอยู่นะ โรซิเนียก็บอกว่าไม่พอใจเท่าไหร่ แต่สิ่งที่แตกต่างจากเดิมคือทีมไม่แตกตื่น ไม่เสียรูป ไม่เสียกระบวนทัพ และก็ไม่เปิดเกมแรกแบบไร้การควบคุมครับ เก็บอารมณ์เก็บอาการทุกอย่างยังอยู่ในมือ แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวของโรซิเนียแกแกชอบนะ แกชอบการที่ซานเชสโวยวาย กองหลังโวยวาย โวยวายตอนไหนตอนที่ทีมโดนยิงนั่นแหละ ในครึ่งหลังเชลซีก็ไม่ได้บุกหนักจริงๆครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ถอยไปตั้งรับนะ แต่เลือกที่จะบริหารเกม มันจะมีจังหวะที่หลุดบ้าง แต่ภาพรวมคือโมเมนตัมมันไม่ได้ไหลกลับไปฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตัน ต้องยอมรับความจริงนับตั้งแต่โคพาเมอร์ยิงประตูสาม ประตูที่สามเนี่ย เชลซีก็แทบจะ ปิดเครื่องแล้ว ถอดกุญแจแล้ว แต่โรซิเนียบอกไม่เอาไม่อยากได้แบบนี้ครับ เพราะอยากให้ทีมนั้นเล่นจริงจังไปต่อเนื่อง อยากได้ perfect แบบ เก้าสิบ นาทีเลย สิ่งที่มันจริงก็คือโอเครักษา clean sheet ไม่ได้ อันนี้แหละเขาบอกเขาอยากทำให้ได้ และเรื่องสภาพจิตใจดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ภาษากายของนักเตะแหมตอนแรกที่ผมผมเล่าเนาะว่าเห็นหน้าตาของโคพาเมอร์ เห็นอาการแล้วผมไม่ค่อยชอบนะไม่ค่อยชอบตอนที่เขาเล่นด้วยอาการ บึ้งตึง บูดบึ้งนะวันนี้รอยยิ้มกลับมาแล้วนะมีท่าหนาวเยือกเย็นสมชื่อจริงๆนะครับการยิงลูกโทษสองประตูนะภาษากายไม่มีใครหัวร้อนไม่มีการโบยกันแม้จังหวะเสียประตูก็โอเคอาจจะหงุดหงิดตามจังหวะแต่ไม่ไม่มี toxic เกิดขึ้น นักเตะไม่พอใจจริงครับแต่ไม่หัวเสียหัวร้อนจนเสียทรงโรซิเนียบอกว่าไม่ไม่อยากพูดว่ามันโอเคเพราะเราชนะแต่สิ่งที่พูดคือต้องจัดการหลายสิ่งให้ดีกว่านี้ลูกตั้งเตะ เก้าสิบนาทีที่สมบูรณ์แบบคือเขายินดีแหละที่มันแบบเปิดตัวมาในพรีเมียร์ลีกแล้วชนะแบบสี่นัดติดต่อกันอันนี้เขาบอกว่าปลื้มมากแต่ที่ไม่ปลื้มคือทีมเชลซีของเขาเนี่ยเล่นได้สมบูรณ์กว่านี้สามารถรักษาระยะรักษามาตรฐานของตัวเองให้ครบเก้าสิบนาทีได้ศักยภาพของนักเตะเพียงพอครับจุดนี้ผมถือว่าดีนะเป็นไฟของเลียมโรซีเนียร์ที่เราเห็นภาพชัดว่าเขาเขาไม่ได้พอใจกับแค่ผลชนะแต่เขาต้องการความ perfect กว่านี้เกมนี้เชลซียังมีจุดต้องแก้ยังเสียประตูยังมีช่วงเวลาที่สะดุดแต่มันเปลี่ยนไปแล้ววิธีการเล่นเนี่ยผมว่ามันคือภาพที่เราเห็นชัดที่สุด บิวอัพจากแนวรับขึ้นมาครับต่อยอดโครงสร้างเดิมจัดตำแหน่งตามสถานการณ์พาบอลขึ้นแดนกลางได้เร็วขึ้นลดการเสียบอลจากเกมรับเป็นเกมรุกช่วง transition อ่ะปกติถ้าเสียปุ๊บคุณโดนโต้ทันทีตอนนี้เปลี่ยนคือให้มันแน่นอนขึ้นและทำเกมรุกให้เร็วกว่าเดิม ลดจังหวะการเล่นให้ความสำคัญกับการต่อบอลสั้นแม่นยำกว่านี้พอแม่นยำปุ๊บบอลก็จะไม่เสียไปให้คู่ต่อสู้และมีความเข้มข้นในการ pressing ตลอด เก้าสิบ นาทีซึ่งถ้าทำได้แน่นอนทีมออกมาดีแต่ก็จะเหนื่อยพอสมควรนะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเชลซีถึงต้องเป็นทีมพลังหนุ่มครับชัดเจนขึ้นโคล พาลเมอร์มีอิสระเอ็นโซ่ เฟร์นานเดซรับบทบาทเป็นจอมทัพไปแล้วโดยไกเซโดกับอังเดรซานโตสปัดกวาดหลังบ้านซึ่งปกติผมจะผมจะเชียร์คู่เอ็นโซ่ เฟร์นานเดสกับไกเซโดแล้วมีโคล พาลเมอร์เป็นตัวรุกแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าสูตรนี้ก็ใช้ได้เลยครับหลังความไม่แพ้ต่ออาร์เซนอล เชลซีกลับมาได้ทันทีก็ตรงตามที่โรซิเนียบอกตรงตามที่โรซิเนียนั้นต้องการเขาไม่อยากให้ทีมนั้นจมจมอยู่ในความรู้สึกแย่ๆเป็นเวลานานพอแพ้ปุ๊บให้ move on ไปต่อแล้ววันนี้ทำได้ครับ คู่แข่งอาจจะไม่ใช่ทีมยักษ์ใหญ่อาจจะเป็นทีมบ๊วยแต่มันคือโมเมนตัมสำคัญของเชลซี และนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตอนนี้ กับทีมสิงโตน้ำเงินครามในยุคของเลียมโรซีเนียร์ ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรร่วมพูดคุยกันหน่อยครับหากคุยกันแล้วไม่จุใจคืนนี้มาคุยกันต่อในไลฟ์หนึ่งทุ่มครึ่งคลิปนี้ประมาณนี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ